สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอ gadget รุ่นล่าสุดของแบรนด์ Aqara กันหน่อยดีกว่า เราจะเลือก smart switch เนี่ยเลือกตัวไหนดีนะปี สองพันยี่สิบห้า บอกเลย ตัวนี้ทำได้หมดทุกอย่างตัวจบนะครับผมก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดใน เอช สอง อี ยู เนาะตัวนี้ติดตั้งไปเรียบร้อย ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นแบบบล็อกสี่เหลี่ยมใช่ไหมบ้านเราเนี่ยอาจจะหาติดตั้งยากหน่อย ก็เราจะมีตัวอะแดปเตอร์หรือว่าตัวที่สามารถใส่บล็อกสี่เหลี่ยมได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปใช้งานง่าย มีรูสำหรับใส่แผงวงจรด้วยถ้าเกิดว่าบล็อกด้านในใครเล็กเนาะไม่ต้องเข้าไปในรูแล้วก็ติดลอยๆมาแบบเราก็ยังได้นะ
Okay.
โอเค มาดูกันหน่อยดีกว่าตัวนี้มันต่างจาก เอช หนึ่ง ยังไง แล้วก็มีให้เลือก สอง แบบนะ แบบ สอง ปุ่ม แล้วก็แบบ สี่ ปุ่ม ซึ่งของเราเนี่ยเลือกมาเป็นแบบ สี่ ปุ่มนะครับผม แต่เอ๊ะ ตอนติดตั้งมันมีแค่ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง L แล้วก็ neutral ตัวนี้เป็น option นะ เราสามารถใช้สาย N ก็ได้ หรือไม่ใช้สาย N ก็ได้ตัวนี้ดีมากๆ แล้วของ Aqara เนี่ยเวลาไม่ใช้สาย N หรือว่าแค่ใช้สายไลน์ใช้สายไฟอย่างเดียวเนี่ยมันจะกระพริบหรือเปล่า อุปกรณ์มันจะตัดไหม ซึ่งของ Aqara เนี่ยไว้ใจได้เลย เราใช้แบบหลายอันมากๆที่ต่อแต่สาย L นะ แล้วก็อุปกรณ์ไม่หลุดใช้ได้ยันทุกวันนี้เป็นปีๆไม่มีปัญหา ไม่ต้องต่อ capacitor ด้วยดีมากๆ โอเค ก่อนอื่นมาดูหน้ากล่องกันหน่อยดีกว่า นี่ Aqara Hub Require ก็ตัวนี้มันจะเป็นตัว Zigbee นะ ไม่ใช่เป็น Wi-Fi มันจะต้องใช้ hub ด้วย ถ้าเกิดว่าใครใช้ก็ เอ็ม สาม ได้ก็ยิ่งแจ๋วเลย แต่ hub อะไรก็ได้ใช้ได้หมดนะ แล้วก็ด้านขวาหรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับผม Build on Thread ก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่าน Matter ก็ได้ แต่จะต้องมีตัว
Okay.
Border Router ด้วย ถ้าเกิดใช้กับค่ายอื่นๆ อย่างเช่นตัว Google Home เนี่ยก็จะต้องมีตัว Google Nest ที่เป็นหน้าจอ หรือ Alexa เนี่ยก็จะต้องมี Echo ตัวใหญ่ และการเชื่อมต่อถ้าเกิดเป็น Matter เนี่ยมันก็จะไปได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ซึ่งของเราเนี่ยเชื่อมต่อมาเป็นผ่าน Zigbee ก็ใช้ผ่านแอป Aqara ติดตั้งผ่าน Hub เอ็ม สาม เนาะแล้วเวลาเราใช้ผ่าน Original ของเขาอ่ะมันจะมีฟังก์ชันเพียบเลยนะที่มันสงวนเฉพาะในแอป Aqara ถ้าเกิดว่าเอาไปแอปอื่นเนี่ยโอเคมันก็อาจจะปิดเปิดแล้วก็ใช้ automation ได้หมดเหมือนกัน แต่ว่าพวก Matrix พวก Memory Power On Off หรือว่า Relay แล้วก็ Custom ปุ่ม สาม ปุ่ม สี่ เนี่ยอาจจะต้องอยู่ในแอป Aqara เท่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย ก่อนอื่นสวิตช์ตัวนี้คือติดตั้งง่ายที่สุดง่ายมากๆตั้งแต่ที่เคยติดตั้งมาแล้วนะ มันไม่จำเป็นต้องเล็งบล็อก หรือไม่จำเป็นจะต้องเล็งสกรูด้านใน แล้วก็ตัวกรอบหรือว่าตัวหน้ากากอะ่ะคือตัวเนี้ยมันติดตั้งนี่อุ้ยชุบผ่านสกรูตรงนี้เลยนะครับผมเราแค่ถอดตัวเนี้ยแล้วก็แผงวงจรอยู่ข้างในใช่ไหมคือมีแค่น็อตสองตัวตรงหน้ากากอะ่ะแล้วก็ยิงติดตั้งกับปุ๊บแผงวงจรด้านในได้ง่าย ๆเลยนะครับผมอุ้ยเราไปกดปิดปุ่ม สองนี่ประตูรั้วก็ปิดแล้ว อันนี้คือ automation เอาไปใช้คู่กับแอป Smart Light ก็ได้นะ ข้ามแพลตฟอร์มถึงแม้จะไม่ได้ใช้ Thread Protocol หรือว่า Matter อะไรเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เราเนี่ยเชื่อมต่อผ่าน Zigbee เข้าแอป Aqara ใช่ไหมมันก็จะไปเป็น Zigbee สามจุดศูนย์ ตัวนี้เสถียรรวดเร็ว แล้วก็สั่งงาน Smart Home เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ไฟดับก็ใช้ได้เดี๋ยวไม่ใช่ไฟดับเน็ตหลุดสิ ไฟดับเนี่ยใช้อะไรไม่ได้เลย นอกจากจะมีแบตสำรองนะครับผมเดี๋ยวมาดูในแอปกันหน่อยดีกว่า ตอนติดตั้งครั้งแรกเนี่ยมันจะผ่าน Matter หรือ Thread นะ เราก็สามารถไปติดตั้งใหม่หรือว่าเลือกตัวเลือก option ให้เป็น Zigbee ก็ได้เหมือนกันของเราเนี่ยเลือกเป็น Zigbee มาเรียบร้อยอยู่ outdoor นะครับผมนี่อยู่ข้างล่าง Hiccup เลยเออแอป Aqara เนี่ยรองรับรถ Tesla สามารถ add เข้ามาในแอปได้เหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยมันสามารถคุมได้หมดเลยนะ คุมเปิดแอร์เปิดกระจกหรือว่าเปิดปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือคุมอะไรไม่ได้แล้วไอแอป Tesla เนี่ยมันก็รันเฟิร์มแวร์ใหม่มาตลอด ตอนนี้ก็คือแค่มีอุปกรณ์เข้ามาข้างในอะเนาะ โอเคนี่อาจจะเอ๊ะทำไมไม่มี Today Kilowatt ไม่ได้เปิดอะไรเลยใช่ไหม เพราะว่าเราเนี่ยเชื่อมต่อแค่สาย line กับ neutral ไม่ได้ต่อ แอล หนึ่ง แอล สอง คือใช้เป็นแบบ wireless switch อะแล้วใช้ควบคุมไฟจริงๆ แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือใช้ automation นะครับผม
ก็จะเป็นสอง automation ทั่วไปนี่แหละ ก็เวลากดปุ่มก็จะให้ไฟเปิด แล้วกดอีกทีก็จะให้ไฟปิด แต่ว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อหลอดไฟกับสาย
อาจจะดูว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เอามาติดลองใช้งานก่อนก็บอกไปว่าใช้ชั่วคราวนะครับผมแต่ถ้ายังไม่มีอะไรมาก็จะเป็นชั่วโคตรนั่นแหละ <laughs> มันก็จะมี Matter แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ตรงนี้ติดตั้งง่ายมากก็จะมีรูสกรูสองอันนี้เนาะหรือว่าจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นสี gray ก็ได้ โอเคปุ๊บอ่าอุ้ยไปกดดูปุ่มสองอันนี้ก็เปิดมาเรียบร้อยในส่วนของประตูนั่นเอง ชวบอ่า อ่ะอย่างแรกตะกี้ Zigbee สามจุดศูนย์ เดี๋ยวมากดให้ดูกันหน่อยดีกว่า นี่แล้วก็ Signal Strength ตัวนี้ดีมากๆเลย สามารถดูว่าจุดที่เราติดตั้งเนี่ยสัญญาณเสถียรหรือเปล่า หรือว่าอ่อนแรงไหมเนาะนี่ของเราก็อยู่ที่ Excellent เลยนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรติดตั้งตรงนี้นอกบ้านก็ใช้ได้ อย่างที่ สอง เลยไฮไลท์ของตัวนี้ก็จะเป็น Matrix ตรงนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ใช้เป็นพวกหลอดไฟแบบ smart อ่ะคือมันจะต้องเปิดไฟไว้ตลอดใช่ไหมแล้วเวลาเราจะปิดเนี่ยเราต้องปิดผ่านแอป หรือว่าเราต้องปิดผ่าน automation อะไรต่างๆ แต่ห้ามปิดสวิตช์เลยไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีการจ่ายไฟไปยังหลอด แล้วมันก็ไม่สามารถควบคุมผ่านแบบ automation หรือว่าผ่านแอปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ Matrix นะครับผมเราก็สามารถใช้เนี่ยปิดไฟปุ๊บ แต่ว่าไฟมันก็จะยังเลี้ยงอยู่ที่หลอดไฟแบบ smart หลอดไฟอ่ะเราก็ยังสามารถควบคุมหรือว่าเปิดปิดผ่านแอปได้อยู่ดีนะ ตรงนี้คืออัจฉริยะมาก แต่ของเราถ้าดูมาก็จะเป็น normal load เนาะคือไม่ได้ใส่ฟังก์ชันนี้ ก็เราไม่ได้ใช้ แอล หนึ่ง แอล สอง อ่ะแต่ก็กดเปิดปิดไฟโดยการใช้เป็น automation นั่นเองนะแล้วก็ไฮไลท์อย่างที่
Okay.
สาม เลยคือตัวนี้มันเชื่อมต่อได้แค่ แอล หนึ่ง แอล สอง ใช่ไหมส่วน สอง อันล่างแน่นอนมันเป็น wireless switch คือไม่ต้องเลือกเลยนะครับผมว่าเราจะซื้อเป็น wireless switch ดี หรือว่าซื้อเป็นแบบที่มันต่อไฟจริง ๆ ได้ แล้วมันมีแค่ แอล หนึ่ง แอล สอง ถ้าเกิดไม่พอเรามีหลอดไฟดวงที่ สาม ดวงที่ สี่ ก็เอามันยัดรวมแค่ แอล หนึ่ง อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเอายัดรวม แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ยมันก็จะเปิดหลอดไฟเป็นชุดๆไปอะเนาะซึ่งตัวนี้มันก็สามารถ custom ปุ่มที่ สาม ปุ่มที่ สี่ ได้เลยนะ custom press mode แล้วคือไม่กักด้วยนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าไปปุ่มที่ สาม กดลงมามันก็จะบอกเลยนะ ว่ามี สอง โหมดนะ Single Press Mode กับ Multi Function Mode ก็คือถ้าเกิดอยากได้ Automation เร็วๆเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นกดค้างกด สอง ครั้งหรืออะไรก็ตามมันจะนับเป็นแค่กด หนึ่ง ครั้งแค่นี้ง่ายๆเลย หรือเรามี Automation เยอะๆยังมีหลายๆปุ่มใช่ไหมก็สามารถเลือกเป็นแบบ Multi ก็ได้ก็ก็จะมีฟังก์ชันกด หนึ่ง ครั้งกด สอง ครั้งหรือกดค้างก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน แต่ของเราแค่ฟังก์ชันตอนนี้ก็ยังใช้ไม่หมดนะ หรือว่าปุ่มตอนนี้ยังเหลืออยู่เลยนะครับผมตอนนี้มีตัวนี้เปิดปิดไฟลงรถ ปุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นเปิดปิดประตูรั้วแล้วปุ่มที่ สาม กดไปทีหนึ่งก็จะปิดไฟทั้งหลังเนาะออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วเตรียมขับรถออกไปก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้ได้เลย
Okay.
แล้วก็เหมือนกันนะครับผมปุ่มที่ สี่ ตรงนี้ เราก็ยังไม่ได้ตั้งหรือว่า custom อะไร แล้วตัวนี้เขาก็ทำได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็น relay lock ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่สามารถควบคุมผ่าน physical ได้แล้ว ลองมาดูหน้าแรกกันหน่อยดีกว่า ก็จะมีเหมือนกันนะผม Quick Two Way Control นี่ อันนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแบบไฟตรงบันไดเนาะที่มันสามารถเปิดปิดได้ สอง ทางอะเวลาเราอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปปวดหัวกับสายไฟแล้ว เพราะว่าเขาจะรู้สถานะว่าหลอดไฟเนี่ยเปิดหรือปิดก็มา
Okay.
custom ได้ง่ายๆเหมือนกัน แล้วอย่างนี้แปลว่าเราเนี่ยใช้เป็น wireless switch ที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่านตลอดชีวิตเลย ซึ่งเราไม่ได้ต่อไฟจริงอะแต่ก็เอามาพ่วงกับไฟโรงรถด้วย เพราะข้างในเนี่ยมันจะมี smart switch อีกอันนึงอยู่ คือเราขี้เกียจแกะของเก่าเนาะเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้สวิตช์ทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดปุ๊บ มันก็จะลิงก์กับตัวนี้ด้วยนะ ปิดไปเรียบร้อย เปิด โอเค น่าจะได้ยินเสียงกันอยู่รวดเร็วมากๆเลย ก็ใช้เป็น Zigbee ทั้งคู่นั่นเอง Strong Signal นะฮะ แล้วก็แน่นอนสวิตช์ของ Aqara เนี่ยสามารถเอาเข้า Apple HomeKit ได้ แล้วมันก็จะมีตัวแอปอื่นๆเนี่ยที่เอาเข้า Apple HomeKit ได้ มันก็เอาไปลิงก์ได้หมดเลยอย่างเราเนี่ยใช้เป็นปุ่มที่ สอง ในการกดแล้วก็ให้ประตูรั้วเปิดจากแอป Smart Life ที่ใช้ประตูรั้วมอเตอร์ลิงก์กับของ Aqara ได้เลยถึงแม้จะไม่ได้ใช้ Matter ไม่ได้ไปผ่าน Thread เพราะทั้งคู่เนี่ยมันรองรับ Apple HomeKit เนาะมันก็เอาไปสร้าง Automation ใน Apple HomeKit ได้ง่ายๆแบบนี้เลยเผื่อไม่เห็นภาพเราก็ตั้ง Automation ใน Smart Life ว่าสวิตช์สามเปิดก็ให้ประตู บี เอส เอ็ม เปิดด้วย แล้วถ้าเกิดว่าสวิตช์สามปิดก็ให้ประตู บี เอส เอ็ม ปิดด้วย แล้วก็มาในแอป Aqara ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้ปุ่มที่ สอง ก็ให้ตัวสวิตช์สามในแอป Apple HomeKit เนี่ยเปิดเพราะไอ้ตัวสวิตช์เนี่ยมันรองรับทั้ง สอง แอปอยู่แล้วมันผ่าน Matter เนาะไม่ว่าจะกดเปิดปิดจากตรงนู้นหรือว่ากดจากตรงนี้ก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับผมซึ่งมันลิงก์กันอยู่แล้ว
มันจะเป็น semi smart switch อันนี้นั่นเองที่เราเอาเข้า Apple แล้วก็ไปลิงก์กับ Aqara ใน Apple HomeKit เนาะนี่ปุ่มที่สามปุ๊บ อ่ะ กดนี่เปิดแล้ว Aqara ก็เปิดประตูก็เปิดเห็นไหมมันก็ลิงก์ไปได้ทุกแพลตฟอร์มเลยง่ายๆ ก็จะเป็นประมาณนี้
เมื่อกี้ก็เปิดจากในบ้านมาแล้วใช่ไหมอ่ะลองเปิดจากตรงนี้กันบ้าง ปุ่มที่สองนี่เปิดแล้ว แล้วประตูรั้วก็เปิดน่าจะได้ยินเสียงกันอยู่นะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ก็ทำได้หมดเลยนะ มันก็จะเป็น power on status setting ตัวนี้ก็เลือกได้เลยเวลาไฟมันตัดหรือว่า cut out มันดับเนี่ย เวลาเปิดกลับมาใหม่ หรือไฟจ่ายกลับเข้ามาจะให้เป็น memory สถานะล่าสุด หรือว่าจะให้มัน on off หรือแล้วแต่เรา setting ก็ทำได้หมด แล้วก็มีตัวนี้ indicator light reverse นะ เอ๊ะ มันจะให้งงทำไมใช่ไหมฟังก์ชันนี้ตอนที่ไม่เปิดไฟอ่ะก็จะได้ให้มันมีแสงเวลาเรากดเปิดไฟได้รู้นะว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหนเออนี้ก็ดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่ติดในห้องนอนแล้วแบบกลางคืนมืดๆมองไม่เห็นสวิตช์ก็ให้มันมีแสงขึ้นมา
Okay.
เวลากดเปิดปุ๊บแสงมันก็จะดับออกไป Aqara Hub จี ห้า Pro แจ้งเตือนรัวๆสวิตช์ที่ สามแล้วก็ตั้ง scene เอาไว้เนาะปุ๊บถ้ากดเนี่ยให้มัน run light off อ้าวปิดไฟทั้งหลังนะครับผมแล้วก็ผ้าม่านกำลังปิดเป็นไง นี่เรียบร้อย คือเป็น wireless switch ที่เราตั้ง scene เอาไว้ โอ้ อันนี้ปิดอัตโนมัติเลย เพราะว่ามันปิดไฟทั้งหลังอะเนาะ โอเค ใช้งานได้ผ่าน Apple HomeKit เลย แล้วสำหรับใครที่แบบแต่งบ้านสไตล์มินิมอลเขาจะมีสี dark gray มาให้ด้วยนะ รวมถึงสามารถเปลี่ยนแค่ button อย่างเดียวก็ทำได้ แล้วก็ด้านบนไฟมันทุกแพลตฟอร์ม ก็มันรองรับ Matter จะไปไหนก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็ของ Aqara ก็เด่นเรื่องความปลอดภัยไม่มีปัญหาหายห่วงแน่นอน ถ้าเกิดว่ามัน overload หรือว่าระดับความร้อนเยอะเกิน threshold หรือว่าค่ามาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะตัดไฟให้อัตโนมัติเลย
ก็จะเป็นสอง automation ทั่วไปนี่แหละก็เวลากดปุ่มก็จะให้ไฟเปิดแล้วกดอีกทีก็จะให้ไฟปิดแต่ว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อหลอดไฟกับสาย
แต่ไม่ได้ตัดไปทั้งอันนะมันก็จะยังมีไฟเลี้ยงอยู่แค่ป้องกันตัวสวิตช์แล้วก็ลดจำนวนโหลดแล้วก็ป้องกันโหลดที่มาเชื่อมต่อด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมอนิเตอร์ไฟหรือว่าให้มันโชว์ในแอปเนี่ยจะต้องต่อผ่าน แอล หนึ่ง แอล สอง เนาะซึ่งของเราเนี่ยจะไม่ได้ต่อก็จะไม่มีฟังก์ชันนี้ Power Monitoring นะ โอเค แล้วนี่จะเป็น Smart Switch หรือว่า Wireless Switch แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยกให้ตัวนี้เลย ชอบสุดก็คือติดตั้งง่ายมากๆ ไม่ต้องไปสนเรื่องสกรูยาวสกรูสั้นหรือว่าหน้ากากและมันใส่ผ่านแผงวงจรด้านหน้าเลย เป็นทั้ง Smart Switch แล้วก็ Smart Button สามารถ custom ได้หลากหลาย เชื่อมต่อได้ทั้ง Matter Thread หรือว่า Zigbee ใน Aqara เองก็ทำได้ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงจนเกินไปมาตรฐานความปลอดภัยอะไรอย่างนี้หายห่วง โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย